เอ้ยพวกเรานี่ก็ใช้ชีวิตด้วยความจนกันมานานมากแล้วนะ เมื่อไหร่เราจะรวยสักทีนะ ตอนนี้ฉันมีตังค์อยู่พันห้านายว่าไง
ฉันมีพันเดียวว่ะโทษทีฉันกำลังกินปลาเน่าอยู่ด้วย
พี่รันพี่รันมีตังค์เท่าไหร่อ่ะ
มีอยู่พันสี่อ่ะ
จริงๆแล้วเรารวมเงินน่าจะเช่าห้องได้สักหลังหนึ่งแล้วนะ ฉันว่าฉันฉันอยากมีบ้านอยากมีห้องฉันอยากแต่งบ้านแล้วอะทำไงดีอะเอ้ยเอ้ย
เนี่ย ฉันเอาปลาฉันไปเลี้ยงด้วย
พวกนายอะพวกนายที่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะฮะเสียงใครอะมานี่สิฉันจะบอกให้วิธีการมีบ้านน่ะ
หึ
ไข่อะ
ไอ้ปัง
ใคร
อะไร
ไม่รู้เหมือนกันไปดูเร็ว
อ่ะใครพูดอ่ะ
ฉันกำลังปลูกปลาอยู่ด้วยเนี่ย
ใครอะ ปลูกทำบ้าอะไรล่ะปลามันเข้าตัวฉันไปแล้วเนี่ยปลาแกอะ
เอาจะได้ไปกินไง
เอ้าสวัสดีค่ะพระราชาพระราชาแห่งความจน <laughs> ดูสภาพพระราชาของเราดิถ้าพวกเธออยากมีบ้านแล้วก็ฉันมีภารกิจพิเศษให้พวกเธอทำถ้าอยากมีเธอต้องทำภารกิจนี้ให้ได้แต่อาจจะเป็นภารกิจที่ยากสักหน่อยนะเอาไงดีอะทุกคน
อ
ลอืงดูไหมเราลองดูก่อน
ม
อืม
ไหม
เออก็ได้มามามาเรารับภารกิจดูดีกว่าเราจะได้เลิกจนแล้วก็มีบ้านมีช่องอยู่กับเขาสักทีภารกิจที่ฉันจะให้พวกเธอทำเนี่ยตอนนี้เธอต้องออกไปจากท่อระบายน้ำเน่าๆนี้ซะแล้วก็ไปช่วยเพื่อนของฉันคนหนึ่งซึ่งโดนจับขังอยู่แต่ว่าจะมีระยะเวลาในการช่วยนะเธอต้องรอให้ได้แล้วมันจะมีไอ้พวกศัตรูที่เธอรู้จักไอ้พวกชุดแดงนั่นน่ะมาทำร้ายเธอต้องรอดมาให้ได้นะฉันจะรออยู่ตรงนี้แหละแหมเป็นพระราชานี่สบายจริงๆนะเนาะไม่ต้องทำอะไรนั่งรออย่างเดียวไปพวกเราไปทุกคนช่วยเขาออกมาจากที่นี่
โอเค
อี
อ้าวโห
เฮ้ย
คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อุ้ย
สามสองหนึ่ง
เกิดอะไรขึ้นนะฉันไม่มีอาวุธนะ
เฮ้ยเจาะแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยมันเริ่มเจาะแล้ว
อู้ สุดยอด
ว้าวว้า
โอ้ยข้างหลังข้างหลัง
สุดยอดเอ้ยเอ้ยช่วยด้วย
ย
เตะมันเตะมันเตะมัน
เฮ้ย
รู้ได้ไหมฉันรู้ฉันรู้เลย
เหมือน
ขโมยก่อนขโมยก่อน
ฉันรู้
เหมือนกับว่าจะมีคนมาเรื่อยๆเลยอ่ะ
โอ้ขโมยไวเกินขโมยไวเกิน
อุ้ยได้ของดีด้วยหาดิมันอยู่แถวไหน
นี่ไงมันมาอีกแล้ว
ข้างหลัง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 
ไอ้
รูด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 แล้วฉันรูด
โอ้ขโมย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 
โอ้โหได้กล้องถ่ายรูปด้วยโอ้โหไอ้ปังมีแต่
นี่ขโมยก่อน
นี่
ของดีๆเฮ้ยพวกเธออย่าโมห่วงขโมยของดิช่วยฉันก่อนเอ้ยฉันช่วยอยู่นี่ไงเรา
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ตีมันตีมันอุ้ยอุ้ยอุ้ยแตกแล้ว
ปะโถ
อุ้ยช่วยได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
วู้ฮู้
เย้
เย
เฮ้ยนาย้เราช่วยนายออกมาได้แล้วพระราชาต้องการตัวนายอะไหนดู quest ต่อไปสิเขาจะให้เราไปทำอะไรนะ
แต่ว่าฉัน เราต้องกลับไปหาพระราชา
ไหนอะ อ่ะโอเคโอเคเรากลับไปหาพระราชากันดีกว่า
เขาบอกว่าเราต้องทำให้บ้านใต้ดินอะแบบที่ใต้ดินอะกลายเป็น safe house อะหรืออะไรก็
อย่าบอกนะ
อืม
ไม่รู้อะ
ว่าเรากำลังจะมีบ้าน
ถ้างั้นเราลงทางขวาไหม
ไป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 รับ quest กัน
เฮ้ยมันคือลูกน้องของพระราชาหรือเปล่าเนี่ยดูดิ
เฮ้ยเสนา
เฮ้ย ฉันฉันขอขอบคุณพวกเธอมากๆเลยนะที่ช่วยฉันออกมาจากไอ้กรงนรกบ้านนั่นน่ะถ้าไม่ได้พวกเธอแล้วก็ฉันคงแย่แน่ๆเลยไม่เป็นไรหรอกนะพอดีว่าพวกเราตึงอ่ะสามคนเนี่ยเนาะมามามาเราทำ quest ต่อไปกันดีกว่าตอนนี้ฉันอยากได้บ้านแล้วว่ามีบ้านให้อยู่ไหมพระราชา
ได้ได้
quest ครั้งที่แล้วที่ฉันให้พวกเธอทำเนี่ยพวกเธอเก่งมากเลยนะสุดยอดเลยจริงๆถ้าอยากอยู่บ้านแล้วก็ได้ฉันจะบอกวิธีให้โอเคปาทุกคนเราไปที่เป้าหมายของเราดีกว่าเขาบอกว่าให้เราออกไปที่ไอเมืองใต้ดินนี้ซะแล้วก็ไปตำทะทำตำทำ
Under City
ทำตาม
อืม
ทำตาม quest ที่เราบอก
เราต้องไปหาเพื่อนเก่าเพื่อนสนิทของพระราชานั่นก็คือพิมพ์แจ็คเกอร์
แปลกๆละ เขารับต่อเติมบ้านหรือเปล่า
ถ้าเธออยากได้บ้านแล้วก็เธอต้องมาซื้อบ้านกับฉันเนี่ยแหละแต่ว่าคงอาจจะยังไม่ได้ซื้อหรอกนะเพราะว่าดูจากพวกเธอแล้วเนี่ยเธอจนจนเธอคงมีปัญญาได้แค่เช่าอย่างเดียวอะโอ้ยอย่างบูลลี่เลยอะไอพิมพ์แจ็คเกิลเนี่ยน่ากระทืบเนาะ
อืม
วิแต่มันให้เราทำอะไรที่เครื่องนี้ไม่รู้อะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราลองดูแล้วกัน
ลองดิ อุ้ย พอซื้อแล้วเป็นไงต่อ
เอานี่เลยเอากุญแจไปเย้เนี่ยเข้ามาได้ปะ
เข้าได
เขาได้
้
โอ้บ้านใหม่ของเราอันนี้คือจะเป็นบ้านหลังแรก
โอ้
อุ้ย
ของพวกเราเลยนะคะทุกคนฉันอยากซื้อเฟอร์นิเจอร์แล้ววะดิฉันคิดว่านะห้องนี้จะเป็นเอาเป็นห้องอะไรดีมีผ้าม่านด้วยเอะ
โหมันสามารถที่จะดู
โอ
แต่
แบบทั้งหลัง้ได้เลยอะพี่แจง
แต่บ้านนี้มันดูแปลกๆอย่างหนึ่งนะ
ไงอะ
เขามีท่อประปาในบ้านด้วยดูดิ
ไม่เราก็ต้องแต่งบ้านดิอันนี้มันเอาไว้ทำอะไรอะ
อุ้ย พี่แจงมาที่ตู้ดิมาที่ตู้เหลืองเราสามารถแต่งบ้านได้ด้วยฉันจะแต่งให้บ้านเราเป็นกองขยะกอง
ฮะ
เฮ้ยมันคืออะไร
ขยะ
เฮ้ยฉัน
อ่ะเนี่ยเห็นปะ
ฉันไม่อยากเป็นกองขยะแล้วอะไร
นี่ไงนี่ไงดูดูดู
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะถัง
ไอ้ปางมันแต่งบ้านอยู่ไง
ถังลอยได้อ่ะ
ตุย ตุย
ไอ้ปางแกแต่งได้ลอยมากไม่เอาอะฉันไม่ชอบบ้านแบบนี้เลยอะมันดูแบบว่ามันดูจนน่ะฉันอยากรวยอะฉันว่านะเราไปหาปล้นคนแล้วก็เอาตังค์ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์สุดหรูมาแต่งบ้านของพวกเรากันดีกว่า
ตุย
ก็จริง
ปะ
โอ้ทำไมอ่ะมันเท่จะตายอ่ะ
อุ้ย
A few moments later.
เรามีตังค์จะซื้อกันหรือเปล่าเหอะ
ไม่รู้อ่ะนี่ไงที่
ตังค์ที่ไม่ค่อยมีอยู่ฉันมีอยู่พันหกเองอะ
จริง
สวัสดีค่ะคุณลุงขอซื้อเฟอร์นิเจอร์ได้ไหม ได้เลยยายหนูแต่ว่าเฟอร์นิเจอร์ของฉันเนี่ยมันราคาแพงอยู่นะเธอมีตังค์พอหรือเปล่าล่ะ เออไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะขอดูได้ไหมอะว่ามันราคากี่ตังค์อะโอ้
โอ้แพงนะนี่
ก็ไม่แพงนะไม่แพงมากเท่าไหร่ฉันว่านะบ้านเราเนี่ยอย่างแรกเลยนะจะต้องมีฉันซื้อไอ้นี่ก่อนดีกว่า
อุ้ยแต่มันมีโถส้วมไฟฟ้าด้วยดูดิ
อ่างอาบน้ำ เออโถส้วมไฟฟ้าโอ้โหตั้งพันนึงแน่ซื้อหน่อยได้ปะใครมีตังค์ถึงพันมั้งอะ
อุ้ยมันก็หมดตัวดิเราต้องไปร้านอื่น
มีแต่เกือบถึงอ่ะ
งั้นฉันซื้อ
ต่อนะ
ฉันซื้ออ่างอาบน้ำก่อนอ่ะเดี๋ยวร้านนี้ฉันซื้อเองฉันซื้ออ่างอาบน้ำ
พอแล้วพอแล้วซื้อน้อยพอเรา
แล้วไม่ต้องใช้โถส้วมหรอกโถส้วมร้อยหนึ่งอะร้อยหนึ่ง
ไม่ต้องก็ ก็อื้อในนั้นไปแล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปคุยกับคนทำ
โอ้ซิงค์สามร้อย เอาร้อยหนึ่งแล้วกัน
ห้องครัวอีกนะพี่แจง
ปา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 ฉันซื้อแค่เนี้ยแหละมีตังค์แค่นี้ก็ซื้อแค่นี้
อ่ะ อุ้ยแต่มันมีตู้อาบน้ำด้วยนะ
คนนั้นไม่ต้องอยากอาบหรอก
เราต้องเก็บตังค์ซื้ออาบน้ำซะหน่อย
เพราะเราเป็น
แต่ตอนนี้มันไม่มีตังค์ไง
เพราะเราเป็นไอ้นั่นอยู่แล้วนี่นะจะอาบไปทำไมเล่า
ต่อไปเราจะไปร้านเครื่องครัวกันดูซิว่าเครื่องครัวของเรานั้นเราจะต้องอุ๊ยแต่ฉันอยากได้เตาอบฉันอยากทำขนมถ้าสมมติเรามีเตาอบแล้วทำทำขนมขายเนี่ยฉันว่าเรารวยอยู่นะ
A few moments later.
โอ
ฉันอยากได้ผลไม้อ่ะ
้ ฉันก็อยากได้เหมือนกันอุ้ยเครื่องใช้น่าใช้จังเลยอ่ะฉันอยากมีครัวดีๆแล้วก็มีของใช้เยอะๆอะตู้เย็นก็น่าซื้อนะเนี่ยคุณลุงคุณลุง
น้ำตาล
ขอซื้อของใช้หน่อยได้ไหมคะอ้าวไม่ใช่คุณลุงนี่นี่ฉันคือผู้หญิงอย่ามองไงให้เป็นลุงเดี๋ยวปัดโอ้โหขี้วีนซะด้วยซื้ออะไรเนี่ยไหนดูดิมีอะไรน่าซื้อบ้าง
ก็เป็นผู้หญิง โอ้
โอ้โห
แพงทั้งนั้นเลยอ่ะเครื่องทำกาแฟตู้เย็น
ฉันว่าเราต้องซื้อตู้เย็นน่ะบ้านเราไม่มีตู้เย็นไม่น่าได้งั้นฉันจะซื้อเป็น ไมโครเวฟแล้วกันเดี๋ยวฉันซื้อไมโครเวฟให้หนึ่งอันนะแล้วก็ ไอ้ปังซื้อตู้เย็นให้หน่อยดิ
ฉันซื้อ และฉันซื้อไอ้นี่ให้นี่ไง ฉันซื้อเครื่องทำกาแฟ
อ่าโอเคงั้นฉันซื้อเครื่องปั่น ร้านอิเล็กทรอนิกส์คือร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้ามันเข้าทางนี้ไม่ได้อะ
ร้านไฟฟ้า ดูดิมันมีตาโลโก้ไฟฟ้าด้วย
ซื้ออะไรอ่ะโอ้กีตาร์ไฟฟ้า อยากได้อ่ะ
อุ้ยดูคอมดิอ
ฉันไมุ่เอาอ่ะฉันจะเก็บตังค์ไว้ซื้อของเอาไว้เล่นเกมอื่นซื้ออะไรดีอ่ะเธออยากซื้ออะไรกันน่ะมันจะมีหุยมี
ย ดูดิดู iPad ดิ
อืม
คอมจอเบ้อเริ่มเลยอ่ะแล้วก็จะมีโอ้โห jukebox ก็มีแล้วก็มีเป็นโน้ตบุ๊กมีสเตอริโอ อุ้ยมี Square Eye Control ด้วยอ่ะไอ้ยคอนโซลฉันฉันอยากเล่นอันเนี้ยแต่ว่าฉันไม่มีตังค์แล้วว่าสี่ร้อยแต่ว่าอยากได้โน้ตบุ๊กอ่ะคอมก็อยากได้เอาไงดี
พวกเรามีตังค์ซื้อแค่โน้ตบุ๊ก
อืมใครจะซื้ออ่ะ
ให้รัน
ไม่มีตังค์แล้วอะ
ฉันซื้อเองก็ได้ ฉันหมดตัวแล้ว พอเถอะ เราอดซื้ออะไรต่อไปแล้วล่ะ <gasps> อุ้ย
jukebox ก็น่าเล่นอ่ะ
พี่แจง พี่แจง
ว่าไง
ร้านต่อไปเหมาะกับเรามาก
อะไรอ่ะ
ของขายเฟอร์นิเจอร์มือสาม นั่นแหละต้องถูกแน่
หึ
พี่รัน เชื่อเหอะ
เฟอร์นิเจอร์มือสามต้องไปทางนี้เดี๋ยวฉัน
มือสามเลยเหรอ
พยายามหาปล้นคนตามทางแล้วกันเผื่อฉันจะมีตังค์มากขึ้นนี่ไงนี่ไงนี่ไงตรงนี้
เอ
โอ้โหมันดูแบบดู
อ
เฮ้ยคน
กลางมาก
นี่แหละ
คนขายดูเท่มากอะ
อุ้ยคนขายโคตรจ้าบไปซื้อเลย
เธอต้องการเฟอร์นิเจอร์ราคาถูกที่นี่ตอบโจทย์แน่นอนมีให้เธอเลือกสรรมากมายคือเราก็ไม่ได้อยากเลือกสรรเฟอร์นิเจอร์ราคาถูกๆอะนะเราก็อยากแบบติดหรูดูแพงไงอยากได้ของแพงอะลุงโอ้โหปัญญามีตังค์อยู่แค่นี้เธอเอาไปแค่เนี้ยพอละอือหือ
อุ้ย นี่เลยนี่ เหมาะสมมากเลยอ่ะโอ้โหเตียงนอนสามร้อยอ่ะ โอ้โห
แต่มันจะมีร้านเฟอร์นิเจอร์สุดแพงด้วยนะฉันว่าเรานอนฟูกไหมหรือเราจะเอาเตียง
โอ้ยเราว่า ตอนเนี้ยฉันคิดว่าเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดอะแค่เนี้ยพอ
งั้นฉันซื้อไอ้นี่ฉันซื้อตู้เสื้อผ้าให้แล้วกันเราจะได้เอาไว้เก็บเสื้อผ้าโอเคปะ
อ่ะ
อ่ะ
ก็ได้
งั้นซื้อโซฟาให้แล้ว
อ่ะซื้อโซฟาไปไอ้ปางซื้ออะไรอีก
อ่า ไม่ซื้อไม่มีตังค์
ฉันฉันซื้อเก้าอี้ราคาถูกให้ละกันสักสามตัวโอ้โหตังค์ไม่เหลือเลยอ่ะฉันซื้อเฟอร์นิเจอร์แบบด้วยเงินที่แทบจะทั้งหมดที่ฉันมีแล้วอ่ะไหนดูดิว่าเราสามารถแต่งอะไรได้บ้างฮึบ
ว้าว เปิดม่านได้ด้วยยางแจม
อืมก่อนอื่นเลยนะฉันคิดว่าฉันจะเอาไอ้ถังนี้ออกยังไงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
นั่นน่ะสิ
One hour later.
อ่างอาบน้ำอ่างอาบน้ำของพวกเราจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเอ้ย
เฮ้
อ่างอาบน้ำฉันเอาเข้าไปในห้องน้ำไม่ได้ว่ะแกเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ฉันเตะคนลอยอ่ะ แล้วพอคนมันลอย
อ่างอาบน้ำของเราจะไว้ที่ตรงด้านล่างหน้าต่างเอาไว้ตรงนี้
เสร็จยังเนี่ย เขาบอกให้เราแต่งห้องให้มีของสี่อย่างครบ ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำ ห้องนั่งเล่น ห้องเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็ห้องครัว แกต้องแต่งให้ครบด
ห้องน้ำมาเสร็จแล้วแป๊บหนึ่งส
ิ แกต้องวางเฟอร์นิเจอร์ให้คิรบ
ฉันกำลังดูอยู่นี่ไง
อ๋อ
ห้องน้ำมาเราเสร็จแล้วฉันวางเฟอร์นิเจอร์อีกนิดนึงแล้วกันแล้วเดี๋ยวแกแบบไปตกแต่งพวกห้องครัวห้องครัวเองนะฉันขี้เกียจทำละ
อ๋อ แกต้องทำนะ
ไอ้ตู้เนี่ย ไอ้ตู้เนี่ยใครเป็นคนเอามาวางไว้นะ
ฉันไม่รู้
แกชัวร์
ปาง
หืมก็ไม่ได้ทำไม่ได้ทำซะหน่อย เดี๋ยวไปปล้นของมาเพิ่มให้
โอเคจัดไป
คือเขาบอกว่าเราสามารถเอาของที่วางในแบบเราปล้นมาเนี่ย เอาวางได้ไง
โอ้
เผื่อว่าฉันจะปล้นได้เชิงเทียนกับเขาบ้าง เฮ้ย พูดปุ๊บได้ปั๊บ
ได้อะไร
เชิงเทียน มานี่ขอวางหน่อย นี่คือสุดยอดที่สุดละ ในสิ่งของที่บ้านเราควรจะมี
เฮ้ย
ฉันขอตั้งเอาไว้ในห้องน้ำนะ
เอาไว้อาบน้ำเหรอเชิงเทียน
นี่
เอาไว้ลนอะไรอะวางไว้ตรงเนี้ย
คือห้องน้ำมันเหม็นไง เมื่อเวลาห้องน้ำมันเหม็นเนี่ย
<chuckles>
เราก็ต้องมีเชิงเทียนเอาไว้ดับ
เนี่ยตอนนี้เราแต่งบ้านเสร็จแล้วแต่ว่ามันค่อนข้างคับแคบอะเนาะเราอยู่กันตั้งสามคนเตียงก็ยังไม่มีมีแค่แบบเฟอร์นิเจอร์นิดหน่อยเองอะฉันอยากหาบ้านที่มันหลังใหญ่กว่านี้แต่ก่อนที่จะหาบ้านหลังใหญ่กว่านี้เราต้องมีตังค์ก่อนพวกเธอมีตังค์เท่าไหร่แล้วตอนเนี้ยฉันมีเก้าร้อยห้าสิบห้าเอ้ยเก้าร้อยห้าสิบเก้า
ฉันมีเก้าร้อยกว่ากว่า อืม แล้วว่าถ้า
เออ
ก็
จะซื้อ
ฉันมีเก้า
มีแปด
บ้าน
ร้อย
ร้อยอ่ะ
ใหม่เนี่ย ฉันลองดูในโทรศัพท์แล้วนะ เหมือนจะมีบ้านที่หลังเบิ่มเริ่มเลยนะ
อุ้ย
สวยด้วยนะ
ชูบ็อกอพาร์ตเมนต์นี่ก็น่าอยู่หูสี่พันห้าแน่
อืม
แพงใช้ได้เลยนะ
สี่พันนี่ก็น่าอยู่ น่าอยู่หลายที่ น่าอยู่หลายที่เลย
ไหนดูดิมันมีอะไรบ้าง เออ shoebox อพาร์ตเมนต์สี่พันห้า The Cellar หนึ่งพันแล้วก็มี Walkway Unit สี่พันอุ้ย
งั้นเอางี้ปะล่ะ เราปล่อยบ้านเราเช่าไปก่อนไหมล่ะ เดี๋ยวมีคนอยากจะเช่าบ้านเราด้วย
เออ ฮะอ๋อนิเกลมันมาย้ายมาอยู่ที่บ้านของเรา
เออ เราก็ปล่อยเช่าให้นิเกลมันเลย
ขอเช่าวันละพันได้ไหมนิเกล
มันมาอยู่ฟรีหรือเปล่า
เฮ้ยอยู่ฟรีที่ปาหนังสือใส่นะจะบอกให้
โอ้โฮเราแต่งห้องแล้วก็เอาไว้ให้เช่าได้ด้วยนะคะทุกคน แต่จริงๆเราไม่ได้เช่าอย่างเดียวเพราะว่าฉันจะวิ่งเข้ามาหลบตอนไหนก็ได้ อันนี้มันก็คือบ้านเราอะเนาะ
ใช่เราเข้าออกได้ตลอดเนี่ย
ฉันมีกุญแจฉันทำไว้หลายดอกด้วย ใช่ อันนี้ก็คือธุรกิจแรกโอ้โฮจริงๆแล้วดีนะ อย่าลืมจ่ายค่าเช่านะนิเกล รู้แล้วล่ะน่าฉันไม่อยู่ฟรีหรอกอืมโจคนอย่างฉันก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกันนะ
เท่ากับว่าถ้าเกิดว่าเราเจอบ้านหลังใหญ่ขึ้นแล้วเราไม่พอใจเราก็ปล่อยเช่าไง
นี่
เราก็เป็นมหาเศรษฐี
เออ แล้วเราก็ยังใช้บ้านหลังนี้ได้อยู่ด้วยนะ
เออ สุดยอด
ที่สุดโอเคค่ะทุกคนถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเนาะเดี๋ยวเราจะไปหาบ้านที่มันหลังใหญ่กว่านี้เฟอร์นิเจอร์ที่มันหรูและดูดีกว่านี้แต่ว่าเราต้องเก็บตังค์กันก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้เราใช้ตังค์ในการแต่งห้องกันไปจนหมดแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่าอยากให้เราเล่นอีกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพวกเราด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะสำหรับครั้งนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ย
ไอ้ปางไปหาตังค์มาดิเนี่ยห้องเนี้ยมันยังแบบส้วมยังไม่ค่อยดีอยู่เลยอ่ะนิเกียวมันบ่นแล้วเนี่ยไปเร็ว
โอ้ปนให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 ้
เฮ้ยคนรวยปะเนี่ย คนรวยปะเนี่ยรวยอุ้ยคนนี้รวย
โอ้ยรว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 ย